ถ้าพูดถึงรถที่มีสไตล์ชัดเจน มีความเป็นตัวของตัวเอง และเป็นพรีเมียมแบรนด์ของอิตาลี จะมีชื่อหนึ่งที่คุณคุ้นหู นั่นก็คือ Vespa สวัสดีครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ Vespa GTS Super Sport 150 I-Get ABS โฉมใหม่ ซึ่งโฉมใหม่เนี่ยเขาปรับดีไซน์รูปลักษณ์เนี่ยให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ และจะมีอะไรบ้างที่มาใหม่กับรถคันนี้ มาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง GTS Super Sport โฉมนี้นะครับต้องบอกเลยว่าปรับดีไซน์มาหลายจุด และรุ่นนี้นะครับยังเป็นรุ่นที่เฟรมใหญ่ที่สุดในคลาส สิ่งที่เปลี่ยนมาใหม่ เริ่มตั้งแต่ระบบไฟที่เป็น LED แล้วทุกจุด เบาะนั่งใหม่ กระจกข้างแบบใหม่ บังแต่แบบใหม่ ปุ่ม control ที่มีจอยสติ๊กด้านซ้าย และด้านขวาจะมีปุ่มเปิดใต้เบาะและก็ปุ่ม ASR มือจับผู้ซ้อนแบบใหม่ และล้อแม็กแบบใหม่ที่ให้ความสปอร์ตเอามากๆ แถมยังมีที่แขวนของด้านหน้า ช่องเก็บของด้านหน้า และก็ช่องเก็บของใต้เบาะ หน้าจอเรือนไมล์ที่เป็น Analog LCD บอกข้อมูลละเอียดชัดเจน แถมตัวรถนะครับยังสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วย โดยผ่านแอปพลิเคชัน Vespa Mia และรถคันนี้นะครับให้กุญแจมาเป็นแบบ smart key แล้วแถมตัวกุญแจเนี่ยยังมีปุ่มฟังก์ชันมาให้เราได้กดใช้กันอีกด้วย ข้างบนเนี่ยจะเป็นปุ่มเพื่อแสดงตำแหน่งตัวรถนะครับ กดแล้วไฟก็จะพริบเราก็ได้เห็นรถได้อย่างชัดเจน และปุ่มข้างล่างนะครับจะเป็นปุ่มเปิดใต้เบาะโดยเราแค่กด แค่กด แค่กด สะดวกสบายมากๆ มาต่อที่feeling การขับขี่ครับ รถคันนี้นะครับบอกเลยว่าท่านั่งสบายมากๆ หลังตรงได้ท่านั่งที่กระชับ พื้นที่วางขาก็กว้าง จุดศูนย์ถ่วงตัวรถอยู่ต่ำทำให้สามารถพลิกรถได้ง่าย แบบไวมากๆ และเครื่องยนต์ i-Get ขนาด 155 cc 1 สูบ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลค่อยๆ มา ขี่แบบชิลๆใช้งานทั่วไปสบายเลยครับ มิติตัวรถที่บอกว่าใหญ่พอมาขี่จริงแล้วลุยรถติดได้แบบไม่ยากเลย และช่วงล่างของตัวรถล่ะเป็นยังไง ช่วงล่างของตัวรถก็เป็นช่วงล่างแหละครับ คงทำงานไม่เหมือนเบรกหรอกครับ หยอกครับหยอก ช่วงล่างของตัวรถเนี่ยก็ซับแรงกระแทกได้อย่างเพียงพอต่อถนนบ้านเราเลยล่ะครับ ดิสเบรกที่ให้มาพร้อม ABS ทำงานได้อย่างดี และตัวรถนะครับ มีระบบ ASR หรือ Traction Control เนี่ย ถ้าเปิดไว้เนี่ยบอกเลยว่าทำงานอย่างละเอียด ไม่ยอมให้ล้อหลังเกินล้อหน้าเลย แต่ก็สามารถปิดการทำงานได้ แต่ถ้าเปิดไว้เนี่ยความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าปิด ASR รถก็สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และรถคันนี้นะครับราคาค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 165,900 บาท หรือใครสนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.vespa.co.th โอเค เรามาสรุปกันเลยครับสำหรับ Vespa GTS Super Sport 150 I-Get ABS คันนี้นะครับ เอาเป็นว่าเรียกสั้นๆว่า GTS 150 โฉมใหม่แล้วกัน รถคันนี้เหมาะใคร รถคันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ และต้องการความคล่องตัวแถมไปด้วยเทคโนโลยีที่อัดแน่นเต็มคันรถนะครับ และต้องการ ความที่ต้องการบ่งบอกไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้อย่างชัดเจน รถคันนี้เหมาะกับคุณครับ กับ Vespa GTS 150 แถมที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมนะครับ ถ้าจะขี่รถคันนี้เนี่ยบอกเลย ว่าถ้าจะขี่รถคันนี้อย่าลืมสตาร์ทครับ ไม่งั้นจะขี่ไปไหนไม่ได้นะครับ แต่ที่สำคัญอย่าลืมมากกว่านั้นก็คือ ฝากกดไลค์กด Subscribe ทั้ง Facebook และ YouTube ของ BIKEGALLERIA ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ